SPORTS of the Day กับสำนักข่าว INN เปิดประวัติเหงียนซวนเซินกองหน้าตัวจี๊ดหมายเลข 12 ของทีมชาติเวียดนาม หลังทำ2ประตูพาทัพดาวทอง ชนะช้างศึกไทย ลั่นยินดีที่ได้รู้จัก เก็บตกศึกอาเซียนคัพ 2024 หรืออาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ 2024 รอบชิงชนะเลิศนัดแรก เมื่อคืนวันที่ 2 มกราคมที่ผ่านมา โดยทีมชาติเวียดนามกลุ่มความได้เปรียบด้วยการเปิดบ้านเอาชนะทีมชาติไทยไปด้วยสกอร์ 2-1 โดยเวียดนามได้ประตูจากเหงียนซวนเซินกองหน้าหมายเลข 12 และยังเป็นดาวซัลโวประจำทัวร์นาเมนต์จากการยิงไปแล้วถึง 7 ประตู หลังจบเกมที่ดวลกับทีมชาติไทย เหงียนซวนเซินได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นภาษาเวียดนามว่ายินดีที่ได้รู้จักผมชื่อเหงียนซวนเซินสำหรับเหงียนซวนเซินหรือชื่อเดิมราฟาเอลสันเบเซล่าเฟอร์นันเดสอายุ 27 ปี เกิดที่เมืองปิลาเปมัส ประเทศบราซิล ครอบครัวมีฐานะยากจน และเริ่มต้นการเล่นฟุตบอลอาชีพในประเทศบ้านเกิด ก่อนที่จะออกไปค้าแข้งในต่างแดนตั้งแต่ปี 2018 โดยไปเล่นให้กับทีมสโมสรในญี่ปุ่นและเดนมาร์ก แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ต่อมาในปี 2020 เหงียนซวนเซินย้ายมาเล่นให้กับทีมนำดินในวีลีก ประเทศเวียดนาม ก่อนจะแจ้งเกิดแบบเต็มตัว หลังจากยิงประตูช่วยให้ทีมหนีพ้นการตกชั้น นอกจากนี้ยังได้สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองในวีลีกเวียดนาม ด้วยการเป็นดาวซัลโว 2 ฤดูกาลติดต่อกัน และเป็นกำลังสำคัญช่วยให้สโมสรนำดินคว้าแชมป์ลีกในรอบ 39 ปีอีกด้วย ทั้งนี้เหงียนซวนเซินได้รับสัญชาติเวียดนามในเดือนกันยายนปี 2024 หลังอาศัยอยู่ในเวียดนามนานถึง 5 ปี ต่อมาในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา เจิ้นอันตูรองประธานสมาคมฟุตบอลเวียดนามเปิดเผยว่าลาฟาเอลสันหรือเหงียนซวนเซินเป็นหนึ่งในรายชื่อนักเตะ 50 คนของทีมชาติเวียดนามที่จะลงแข่งขันในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2024 มาดามแป้งลั่น 5 มกราคมนี้ ราชมังแตกเจอกันที่ประเทศไทยศึกชิงแชมป์อาเซียน 2024 รอบชิงชนะเลิศ ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยก่อนทำศึกชิงแชมป์อาเซียน 2024 หรืออาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ 2024 รอบชิงชนะเลิศนัดที่ 2 พบกับทีมชาติเวียดนาม ณ สนามราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ 5 มกราคม 2568 เวลา 20 นาฬิกาล่าสุดมาดามแป้งนางนวลพันธ์ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้โพสต์ข้อความว่ารู้หรือไม่ทีมชาติไทยคือชาติเดียวในประวัติศาสตร์อาเซียนที่แพ้คู่แข่งก่อนแล้วกลับมาคว้าแชมป์นัดที่ 2 เมื่อปี 2016 นอกจากนี้มาดามแป้งยังได้กล่าวถึงสถิติที่น่าสนใจของทีมชาติไทยในเกมที่พบกับทีมชาติเวียดนามในศึกอาเซียนคัพ 2024 รอบชิงชนะเลิศนัดแรกเมื่อคืนวันที่ 2 มกราคมที่ผ่านมาด้วยว่าท่ามกลางแฟนบอลกว่า 18,000 คนที่เวียดนามนี่คือ 3 แข้งช้างศึกที่มีสถิติวิ่งเยอะที่สุด อันดับ 1 เบนเดวิส 11.2 กิโลเมตร อันดับ 2 พาทริก กุตตัฟสัน 10.5 กิโลเมตร และอันดับ 3 สุพนันบุรีรัตน์ 9.6 กิโลเมตร ทั้งนี้ 1 ประตูสำคัญจากเวียดนามทำให้เรายังมีความหวังในเกมที่ 2 ขอบคุณทุกคนที่สู้เต็มที่ 5 มกราคมนี้ ราชมังแตก เจอกันที่ประเทศไทย บ้านของเรารออยู่ค่ะซุปเปอร์เล็กดับซาทาเคลุคาบ้านขึ้นแท่นไฟยอดเยี่ยมประจำปี 2567 ขณะโจนาธานเฮกเกอร์ตี้กับฟิลิเป้โลโบตามมาเป็นอันดับ 2 ONE เผย 5 อันดับไฟต์ยอดเยี่ยมประจำปี 2567 อันดับ 1 ยกให้กับการปะทะฝีมือกันระหว่างซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 ที่ถือครองแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทพิกัด 125-135 ปอนด์อยู่เพียงเส้นเดียวในขณะนั้น ขึ้นทำหน้าที่ป้องกันตำแหน่งครั้งที่ 2 พบกับทาเครุเซกาวะนักชกซุปเปอร์สตาร์แดนซามูไรเปิดตัวที่ ONE เป็นครั้งแรกในศึก ONE 165 ณ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เมื่อวันอาทิตย์ที่ 28 มกราคม 2567 เกมการแข่งขันในช่วง 2 ยกแรกซุปเปอร์เล็กดักออกแข้งขวาได้อย่างจะแจ้ง จนทาเครุเข้าไม่ติด แต่ยังฮึดสู้ฝ่าดงแข้งเข้ามาใช้หมัดชุดใส่ซุปเปอร์เล็กให้ได้เสียว ช่วง 2 ยกสุดท้ายซุปเปอร์เล็กยังเดินหน้าสาดแข้งสลับดักแทงเข่าเข้าเป้าชัดเจน ขณะที่ผู้ท้าชิงยังเดินหน้าสาวหมัดอัดไม่ถอยครบ 5 ยกซุปเปอร์เล็กเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนเอกฉันท์ป้องกันบัลลังก์เอาไว้ได้สำเร็จพร้อมคว้าโบนัสก้อนโตจากบอสชาตรีสิทธิยอดธงมูลค่า 50,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 1.7 ล้านบาทติดมือกลับบ้านไปด้วย ส่วนอันดับ 2 เป็นโจนาธานเฮกาตี้กับฟิลิเป้โลโบในกติกามวยไทยศึก ONE Fight Night 19 วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2567 อันดับ 3 อนาโตลีมาลีคีนปะทะไลเนอร์เดอริเดอร์ในกติกา MMA ศึก ONE 166 เมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2567 อันดับ 4 ลิโตอดิวังปะทะแดเนียลวิลเลียมในกติกา MMA ศึก ONE Fight Night 19 เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2567 และอันดับสุดท้ายอันดับ 5 ตะวันฉายพีเคแสนชัยปะทะโจณัฐวุฒิในกติกามวยไทยศึก ONE 167 วันที่ 8 มิถุนายน 2567